ปัญหาเรื่องของการลักลอบขุดทรายเกิดขึ้นกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาก็คือแนวชายฝั่งนั้นพังทลาย แต่ว่าหลังจากนี้ปัญหาเหล่านี้น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นออกกฎเหล็กมาคุมเข้มเรื่องนี้แล้ว ติดตามได้จากคุณเกณฑ์สิทธิ์กันทจันทร์เลยค่ะ
ประเด็นเด็ดเศรษฐกิจวันนี้พูดถึงทรายนะครับมีความสำคัญในหลาย ๆ อุตสาหกรรม แล้วก็ในบ้านเรายังคงมีปัญหาเรื่องของการลักลอบขุดทราย ซึ่งเป็นตัวแปรหลักนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาตลิ่งริมแม่น้ำเนี่ยพัง ในขณะที่ไทยก็นำเข้าทรายแต่ละปีไม่น้อยครับเพราะในประเทศก็ขาดแคลน แต่ในทางกลับกันก็ยังคงมีการส่งออกไปอีกนะครับเรื่องนี้หากไม่เข้าจัดระเบียบ ปัญหาอาจจะบานปลาย และลามกระทบถึงภาคอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เป็นที่มาให้กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้ทบทวนแก้ไขปรับปรุงมาตรการกำกับดูแลการส่งออกสินค้าทรายภายใต้ประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้ทรายเป็นสินค้าที่ต้องห้ามในการส่งออกไปนอกราชอาณาจักรลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การค้าและเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้เกิดความชัดเจนลดความซ้ำซ้อนทางกฎหมายในการกำกับดูแลการส่งออกเนื่องจากปัจจุบันแร่ที่มีทรายเป็นส่วนประกอบได้กำหนดมาตรการภายใต้การกำกับดูแลของพระราชบัญญัติแร่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปแล้วทำให้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจึงได้มีการเผยแพร่ประกาศราชกิจจานุเบกษาสาระสำคัญคือกำหนดห้ามส่งออกทรายทุกชนิดตามพิกัดศุลกากร ยี่สิบห้าจุดศูนย์ห้า ยกเว้นกรณีส่งออกเป็นตัวอย่างหรือศึกษาวิจัยหรือนำติดตัวออกไปเพื่อใช้เฉพาะตัวในปริมาณไม่เกิน สอง กิโลกรัมหรือกรณีส่งออกไปเพื่อใช้ในยานพาหนะปริมาณให้เป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเนื่องจากทรายเป็นวัตถุดิบสำคัญในอุตสาหกรรมคอนกรีตอุตสาหกรรมแก้วและกระจกและอุตสาหกรรมชิปซิลิคอนดักเตอร์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยมีการส่งออกทรายปริมาณ แปดร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตันมูลค่า สิบเจ็ดจุดสี่หก ล้านบาทขณะที่มีการนำเข้าในปริมาณ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบเก้า ตันมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ล้านบาทเนื่องจากปัจจุบันทรายมีไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ในประเทศทำให้ต้องพึ่งพาการนำเข้านั่นเองครับ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่ประกาศกระทรวงพาณิชย์ฉบับดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ช่วงนี้ผู้ที่มีความประสงค์จะส่งออกทรายก็ควรจะศึกษาและทำความเข้าใจนะครับประกาศกระทรวงพาณิชย์ให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาข้อกฎหมายตามมานะครับคุณชาดาครับ
ขอบคุณคุณเกณฑ์สิทธิ์นะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่ไม่มั่นใจเรื่องของรายละเอียดของข้อกฎหมายนี้นะคะก็สามารถสอบถามไปที่ call center ของกระทรวงพาณิชย์ได้นะคะโทร หนึ่งสามแปดห้า ค่ะ